แต่ผมตอนนี้ผมมาอยู่ที่ตรง อ่า ด่านนะฮะอ่าด่านตรงนี้นะผม เมื่อเช้าผมไปเที่ยวของมามาของมาเดี๋ยวพาเดินตลาด สายลมจอย เดี๋ยวจะพาเดินฮะ อ่า ก็มีเรียกว่าคนข้ามไปข้ามมาอยู่ เรื่อยๆนะผมตรงนี้นะ ด้านล่างโน่นตลาดสายลมจอยเดี๋ยวพ่อพาไปเดินผมพามาครั้งหนึ่งนานสมัยตอนที่น้ำท่วมใหญ่นะผม เออมาดูตอนน้ำท่วมครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ได้มานานละ ตลาดสายลมจอยถือว่าเป็นตลาดที่มีชื่อเสียงนะ ชื่อเสียงนะผมแล้วก็อยู่ติดกับแม่น้ำสายนะเพราะนั้นน้ำท่วมในทุกปีนะผม ด้านขวามือตรงนี้ สมัยก่อนนี่จะเป็นร้านค้าหมดเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาให้ย้ายนะผม อ่าตรงนี้ใหม่นั้นเป็นร้านค้าเดี๋ยวนี้เขาให้ย้ายหมดนะผม แล้วก็ แล้วก็ ส่วนตลาดสายลมจอยตลาด ขายของนะนักท่องเที่ยวมานี่ก็ต้องมาช้อปปิ้งแถวตรงนี้นะผม ตรงนี้เวลาน้ำท่วมนี่ท่วมใหญ่นะผมแถวนี้นี่ผมเคยมาถ่ายทำนี่ มิดหัวแล้วนะ อ่า ตลาดสายลมจอยไม่รู้มีอะไรคนไม่ค่อยเยอะนะผมพาเดิน ดูนิดๆหน่อยไม่รู้ขายอะไรบ้าง ตลาดสายลมจอยนานไม่ได้มา แต่สมัยน้ำท่วมเขานะผมที่นี่น้ำท่วมบ่อยนะ เวลาฝนตกเนี่ยน้ำท่วมเนี่ยน้ำท่วมบ่อยนะผม มาดูเขาขาย ก็สินค้าก็ไม่ต่างจากฝั่งพม่าตะกี้ผมเดินไปฝั่งพม่ามานะผม สินค้าก็มีทั่วๆไปนะผม ถ้าไปช่วงเทศกาลคนจะเยอะนะ ตอนนี้คนไม่ค่อยมี ขายเสื้อผ้า ขายส่วนส่วนมากสินค้าจากเมืองจีนนะผม ขายเครื่องใช้ไฟฟ้า ลำโพง อ่าพวกเครื่องไฟต่างๆเครื่องเสียงต่างๆนะผม แว่นตา ครับผมก็สปอตไลท์ไฟต่างๆนะลำโพง ก็คล้ายๆฝั่งพม่าที่เขาขายนะผม ก็จะมีพวกเครื่องเสียง ลำโพง ต่างๆนะแถวนี้ สวยนะผม ไฟกระพริบ จะพามาดูนะผมเรียกว่า นานละไม่ได้มาแอวตลาดสายลมจอย อ่าผมไม่ได้ซื้อของนะไม่ได้ถามราคาอ่ามาดูเดินเล่นๆนิดๆหน่อยๆครับผม แถวนี้ได้ช่วงหน้าฝนน้ำท่วมนี่ตรงนี้ในอันดับหนึ่งละเพราะมันจะติดกับแม่น้ำสายน้ำเวลาน้ำสายล้นฝั่งจะท่วมแถวตรงนี้นะผม ช่วงนี้ฤดูแล้งน้ำไม่มีละ เราพาเดินดูต่อนะฮะ อ่าเดินดูต่อให้มันแบบสุดซอยไปเลย อ่าที่เขาขายของตอนนี้เป็นในร่มนะผมเดินในร่มแบบสบายๆ ขายแว่นตรงแว่นตา ขอรับ อ่าตรงโน้นก็ แม่น้ำสายผมเปลี่ยนสูงๆโน่นเป็นคันกั้นละ อ่ามาดูเขาขาย ขายของ อ่าสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าก็สมัครมาจากเมืองจีนโอ้ ผมไม่ได้ถามราคานะแล้วก็ไม่ได้ถามเข้าไปด้านใดดูแบบเปิดๆ ก็มีนักท่องเที่ยวมาอยู่บ้างประปรายนะ อ่าตอนโลกทางขึ้นดอยเบานะ พามาเดินจะสุดสุดที่เขา มีลงนะตอนนี้ ร้านขายเสื้อผ้าขายส่งนะผมบางทีก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อตรงรถก็ใส่ ครับผมตรงนี้ตลาดสายลมจอยผมเดินพามาเดินจนแทบจะสุดสุดตรง อ่าใต้หลังคาเขานะนี่ก็ส่วนหนึ่งที่ผมพามาเที่ยวผมนานแล้วไม่ได้มานะผม สลาห้าเมืองความมาแอลให้หน่อย ครับผมจะดูต่อนะ